ไปไหนนะ ลงไหนอะ
บาง
บางบ่ออู้หวานเจี๊ยบเลย ดูนะเพื่อนสองร้อยหกสิบหกบาท ใช้เวลาเท่าไหร่กี่นาทีนะ ดูนะรอบนี้
ครึ่งชั่วโมง
ฮะไม่ถึง
ถึง
ถึงเหรอ โอเค เคยจับเวลาแล้วเหรอ
เคยเจอลูกค้าปั่นปะ
ไม่เคยเคยมีมีแต่ปั่นลูกค้า
เจอเลย
จริงปั่นหัวเสียเลยอะ
หนูเจอพี่เจอหนูปั่น
เอาเหรอ มาดิ มาปั่นพี่ดิ
ขอแวะเซเว่นพี่เอาอะไรปะ
โอ้ ไม่เอา เอ้ย
เรียบร้อย
จัดไปให้เสีย
โค้กโค้กเอาอะไร
เอ็มร้อยเอ้ย คาราบาวดีกว่าสิบบาทตัวเลขกลมๆ
เออ
ไม่ต้องมีเศษ
เฮ้ยหรอ
ใช่
เอา
เดี๋ยวไปแวะเซเว่นนู่นเลย
อัดอัดอยู่ปะ
อัดยูอัดยูอื้อหือหวานเจี๊ยบเลยครับ ยังไงลูกค้าผมหวานเจี๊ยบเปล่า โอ้โห
ในซองให้บอกใครอยู่ในใจให้บอกเธอ
เออ ขอฝากช่องด้วย ฝากช่องด้วย
สวัสดีค่ะ
<laughs> เดี๋ยวไปซื้อของเซเว่นก่อนเดี๋ยวผมหยุดหยุดหยุดไว้ เดี๋ยวผม stop ไว้ เดี๋ยวค่อยอัดถ่าย
กล้องไม่ชัดเลยหนูไม่สวย
ฮะ ชาร์จอยู่ เดี๋ยวค่อยลงก็ได้ เดี๋ยวรถจอดก่อน เดี๋ยวมันชาร์จ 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 มันเอช
ชอบจังเลยพี่ชอบจังเลย
ดี ชอบชอบ ผมก็ชอบด้วย
เอา แป๊บนึงพี่
แป๊บหนึ่งนะ เดี๋ยวน้องเขาออกมา
แป๊บเดียว
ไปไปหวานเจี๊ยบก่อน
แป๊บเดียว
รถ
มาเหอะ
ไม่ นี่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  เดี๋ยวสาวสวยไปซื้อของเซเว่นก่อนเพื่อน ระวังระวัง บางนาปากบ่อ ดูนะรอบนี้สองร้อยหกสิบหกบาท ใช้เวลากี่นาที ไปไหนไปรุ่นไปไหน เฮ้ย หันมาคุยกันก่อนดิ อะไรวะ อ่ะ บิด อะไรอะไร อะไรของมันวะ งงยิ่งหายเลยไหววะเนี่ย เฮ้ย ตกใจหมดเลยไอ้เหี้ย เอาไปไหนมาเฮ้ยจำไม่ได้เลย ฮะ สโมกอะไรกูไม่มีแล้วมึงขอแต่บุหรี่กู
แต่ตอนแรกเขาเห็นพี่เขาถ่าย TikTok อะ
อ่า
พี่ผมขอสโมกดิ
พี่ถ่าย พี่ที่ถ่ายอยู่ตรงนู้นมะ
โอ้แม่งขู่เอาเลยอ่ะ ดูดิ
ใช่พี่ที่ถ่าย TikTok อยู่ตรงนู้นนะ
ใช่ใช่ใช่
ที่เต้นท่าอะไรนั่นน่ะ
เต้นท่าสงกรานต์ไง
เขาเพิ่งถ่ายกูไปเมื่อ
นั่นแหละเต้น
นี่
กี้นี่
โชว์พี่
นี่นี่ท่านี้ไง
เออท่านี้แหละกูเห็นเขาเต้น
เออเออ
ดีค่ะ
อ่ะดูดูนางเอกมาแล้วนี่ ขึ้นเลยครับคนสวย
ใช้ก่อนดิ หนูโดนด่า
ไปใช้ก่อน
ไฟแช็กด้วย
พ่อหรอก
โอ้โห
หนูมีไฟแช็กจ้ะ
นี่เป็นไง ขอบคุณครับ
มาพวกเราคุณขอจุดบุหรี่ก่อนนะ แต่พี่ซิ่งเลยนะบางบอกเพื่อนหนูบอกว่ายี่สิบ
ช้านะถ้าบอกซิ่งแล้วอย่าบอกช้านะ
เอ อ
กลับลำไม่ทันนะ
เดี๋ยวได้รู้จักเลย
เดี๋ยวได้รู้จัก
ได้สิคะ
บอกเลยหวานเจี๊ยบอ่ะ
มีเย็นนะเอาปะ ตัวเล็กนะ
ไม่ดูดเย็น
มีแรกๆก็ดูด
อะไรนะ
แรกๆก็ดูดร้อนแหละแรกๆก็ดูดเย็นแหละมันก็พัฒนาไปร้อนลองดูดนี้ก่อนใจเย็นๆอย่าเลยอย่าไปดูดร้อนเลยเอออย่าอย่าอย่าดูดร้อนเลยไม่ดีหรอกไม่ดีหรอกนะ
ให้ เออลองดูดนี้ก่อน ถูกใจค่อยไปต่อเข้าใจป่ะ โอ้โหเขาว่า เออรอรอรอ
ว้ายหนังหีพี่
หีใหญ่ไหมเอ้ยไม่ใช่
ลูกดาว
เออ อะไรก็ไม่รู้
ไม่เคยเจอดิ
ไม่เคยเจอลูกค้าปั่นจิตติดเขย่า นี่เวลาเท่าไหร่เวลาตีห้านะครับเดี๋ยวไปถึงบางบ่อใช้เวลากี่นาทีนะเพื่อนมาดูเลยลูกค้าบอกขอไวๆหน่อยขอซิ่งหน่อยเดี๋ยวจัดให้ครับ ไปแล้วนะ
ดีผมไปก่อนคาราบาว
อะไรนะ คาราบาวแหม <laughs> เอาบุหรี่เอาคาราบาวด้วย คุ้มจริงๆชีวิตมึงเนี่ย
เอาสู้นะพี่เนาะ
เออ แล้วมาจอดขวางลำเลย
ก็อย่างนี้แหละ
เออ
เด็กตอนเลยนี่แหละ
นี่แหละอย่างนี้แหละไปเลยนะ
จ้า
จ้า
ยกเราก็ลุย
ไม่ยกเดี๋ยวยกไม่เป็น ขับไปเป็นอย่างเดียว ทำไมสวยยังอะ อุ้ยกล้องแม่งดีเลยเมื่อกี้ เหรอ ก็คุณสวย ออกไปก่อนสี่นาทีแล้ว เดี๋ยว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 ค่อยไปตัดจบที่นู่นเหรอ
โอ้ยได้เลย
ได้เลยได้เลยเดี๋ยวเดี๋ยวปิดคลิปให้หน่อยนะ คุณลูกค้าปิดคลิปให้ผมหน่อยนะเดี๋ยวไปถึงก่อน มันได้แค่สิบนาทีอ่ะ ไปไหนนะครับ
ไปด้วยกันไปได้ไกลจัง
<laughs> มันเหมือนสโลแกนของธนาคารไทยพาณิชย์เลยฮะ ใช่ไหม
ไหนมีนะ
<laughs> มี
ไหนมีนะเนี่ย
นางเอก เอ็ม วี เพลงอะไร
เออหลายเพลงเลย
หลายเพลงเลยเหรอ
ที่อาจจะคุ้นหน้าหนู
คุ้นดิผมคุ้นมากเลย
แฟนใหม่หน้าคุณก็หนึ่ง
หน้าคุ้น
แมล่าอ่ะ
<laughs>
ก็เป็นนางเอกมีนะแล้วก็ของเดอะพาร์กินสันค่ะฝากผลงานด้วยนะคะเพลงไหนวะค่ะ
เอ็ก เพลงเพลงใหม่ของใคร
เพลงชื่อไหนวะของเดอะพาร์กินสันครับ
เดอะพาร์คอินสันนะครับเพื่อนๆเข้าไปดูนะครับเนี่ย เนี่ยคนนี้เป็นนางเอก
สามปีแล้วพี่ปล่อยหนูเหอะปล่อยหนูแก่
ใช่เหรอสามปีเหรอ
ใช่พี่สามปีแล้ว
นางเอก เอ็ม วี เพลงอะไรนะ
แฟนใหม่หน้าคุณแล้วก็ไหนวะ
แฟนใหม่นะ แฟนแฟนใหม่หน้าคุณแล้วก็ไหนวะฝากด้วยครับนี่นี่
เดอะพาร์กินสันครับ
นางเอก เอ็ม วี นะครับผม เอ็ม วี เพลง ของใครอ่ะ
ของเดอะพาร์กินสันแล้วก็
เดอะพาร์กินสัน
แล้วก็มายาลาบครับ
มายาลาบโอเค ปล่อยปล่อยปล่อยไปกี่ปีแล้วเนี่ยเพลง
สามสามสี่ปีแล้ว
รอเป็นของใคร
ที่เหลือคือถ่ายงานครับ
โอเค
อวดได้เลย
กดได้นี่ยอดดูผมห้าแสนแล้วนะห้าแสนสี่วิวคลิปเดียวนะ
พี่
จริงๆ
TikTok หนูมีคน follow ร้อยเดียว
อะไรนะ
TikTok หนูคน follow ร้อยเดียว
ใช่ ใช่เหรอพูดไปเล่น
เออหนูไม่เล่น TikTok
ไม่เล่นเหรอ TikTok เป็น
กำลังจะเล่นละค่ะกำลังจะเล่นละ
TikTok เป็นอีกทางหนึ่งเลยนะการหางานนะแล้วยิ่งสวยๆอย่างเรานะถ่ายแบบนะจริงๆ
หรอ
<laughs> นี่ใครสนใจติดต่ออันนี้นะ ทำ music เพลงนะนี่นะราคาราคาเท่าไหร่ครับ
ราคากันเอง
กันเองคุยกันได้
แล้วจะให้เลยเพราะเราก็ไม่รู้ rate ตัวเองอ่ะ
อ๋อเหรอแล้วแต่แล้วแต่จะไหวไหวไม่ไหวใช่ไหมราคา
เราจะมาดูกันว่าครึ่งชั่วโมงถึงไหม
<laughs> ไม่ถึงหรอกถ้าแบบเนี้ย เดี๋ยวไปรอปิดคลิปเลยนะครับเพื่อนๆเอาไว้แค่นี้ก่อน หวานเจี๊ยบดิพี่ <laughs> ลูกค้าผมที่เล่นครับ บอกว่าชอบปั่นชอบปั่น
เล่นพี่
<laughs> ไหนขอดูรอยสักหน่อย
ระวัง
เห็นดิ ระหว่างที่ดูรอยสักเดี๋ยวผมกลับลำโพงก่อนนี่จัดหนักเลย
เอาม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 า
ไหน นี่เป็นไง สวยว่ะ
ไม่ใช่ใน เอ็ม วี ไง
เหรอ โชว์โชว์รอยสักได้เหรอใน เอ็ม วี
หนูใส่พี่เขาเอากาวสองหน้าแปะข้างหลังเพราะหนูหนูนมไม่มีอ่ะ
<laughs> เอาเหรอ
เออมัน
หนูทำไมหนูไม่มีนม
ขอโทษอะไรที่ไม่มีนมอ่ะ
<laughs>
ขอโทษนะ คุณนางหิว
อะไรอะไรร่วงเดี๋ยว เดี๋ยวหยิบให้
นี่เหรอ อุ้ยพี่เจริญเจริญพี่เลือกวันเลยหนูบวชให้
นี่
ขอบคุณครับมา
โอเค
ได้ไหมนะคุณนะหนูเอง
เป็นอะไรนะ
ได้ไหมนะ
เพลงใหม่นะ
เปิดก่อนดิไม่เห็นเปิดก่อน
เพลงใหม่น่าคุ้นเหรอ
แฟนใหม่เธอนะคุณคุณ
อ๋อแฟนใหม่เธอหน้าคุ้นคุ้นฝากด้วยนะครับเนี่ยนางเอกมิวสิก ดูไว้ดูไว้นางเอกมิวสิกของผม
ย่า
ของแท้
แล้วพี่อย่าเพิ่งไป
ไม่ไม่ไม่ยังยังยังพี่ต่อบุหรี่ของพี่ก่อน
เหมือนกันเลยจะดู
แฟนใหม่หน้าคุ้นเอา ไมลาบนี่ไง
อันนั้นแหละอันนั้นแหละ
อันแรกเลยใช่ไหมแฟนใหม่หน้าคุ้นอันแรกเลย
อันนั้นอันนั้นเลย
เอ้ย
เอาเดี๋ยวนะ
โอ้เพลงเขาดังมากเลยอ่ะ
หนูทำงานเพราะว่าหนูเอาเงินไงพี่
นี่ นี่
ยังไม่ถึงยังไม่ถึง
นี่ครับนี่เขาไปดูได้เลย แฟนใหม่หน้าคุ้น
ไม่ถึงรอก่อนรอก่อนรอก่อนรอ
แฟนใหม่หน้าคุ้นนี่ครับนางเอก ร้อยร้อยสี่สิบเจ็ดล้านวิว
เอาไปไหนอ่ะ
เอาไปไหนแล้ว
รอก่อนรอก่อนรอไม่เห็นละ นี่ตามเมื่อกี้ หนูเนี่ยหนู เนี่ยหนู ความอ้วกก็หนู
กดหยุดกดหยุดไม่ทัน
แต่ว่าเป็น
นี่ครับนางเอกมิวสิกเพลงนี้นะครับร้อยล้านวิวฝากเข้าไปดูด้วยครับ
หรอแล้วหรอ แล้วหรอ
ใช่ใช่ใช่พี่เนี่ยเหมือนกันเลย <laughs> สวยมากตัวจริง <laughs>
จงเชื่อใจ ยืนยันว่าแค่เพื่อนกันจะโกหกฉันไปเพื่ออะไร
สวยมากเลย
สุดท้ายแล้วเป็นไงแฟนใหม่เธอน่าคุ้น
สุดท้าย
<laughs> ก็ชอบเลยไปแล้วไปเพื่อน
อะไรเชฟเปล่าแย่ ไอฉากอ้วกอ่ะมีแต่คนถามหนูว่าพูดว่าอะไรหนูบอกว่าอีหน้าสัตว์
<laughs>